ก็มาสรุปทั้ง 4 คู่นะครับในความคิดของผมนะ ความคิดว่าน่าจะเก็บชัยชนะได้นะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องดูเกมการชกบนเวทีนะครับนักมวยชกถูกทรงไหมนะครับเนื้อตัวมาดีไหมนะครับน้ำหนักมีปัญหาไหมนะครับก็อย่าลืมแต่ว่าเบื้องต้นนะครับทัศนะแนวทางความน่าจะเป็นนะผมมองว่าคู่แรกนี่ผมชอบไปที่ผักบุ้งครับเพชรเกียรติเพชร ได้หน้าเสือเจ้าบ้านบรรยากาศสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เคยชนะมา คู่2ครับมองไปที่เก่งลบนายกเกียงไกรครับมวยฝีมือหลากหลายตั้งรับบังแทงแพ้ก็แพ้พลิกแพ้ไปนะครับเข้าก่อนมีราคาแต่งตัวได้ครับชอบไปที่เก่งลบนายกเกียงไกรครับส่วนคู่3ครับชอบไปที่ภูผาครับเพชรเกียรติเพชรบรรยากาศเสียงเชียร์เจ้าบ้านนะครับได้อาวุธหนักอาวุธแรง แล้วก็ ต่อยเมืองกรุงสม่ำเสมอกว่านะครับชอบไปที่ยอดภูผาครับเพชรเกียรติเพชรส่วนคู่เอกนำรายการครับมองไปที่หยกคีรี TN มวยไทยครับ5ยกผมมองว่าน่าชนะมากวันนั้นเคยต่อยกันมานะครับการต่อยกันมาผมก็มองว่าหยกคีรีชนะนะครับแต่วันนี้มาต่อยกันใหม่อีกครั้งที่ช่อง7ต่อยกลางวันนะครับซึ่งเจ้าเด่นก็ต่อยไม่ค่อยดีครับต่อยกลางวัน119ด้วยบีบเยอะคุมเยอะชอบไปที่หยกคีรี TN มวยไทยครับสำหรับแนวทางวิเคราะห์ช่อง7สีอาทิตย์ที่4พฤษภาคม2568ตามนี้ครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ